บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีแผนการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ล่าสุดนะคะ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของพี่น้องเกษตรกรในโครงการในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2564 นี้นะคะ ซึ่งธกส.ก็เผยขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้บอกเล่าข่าวดีจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมกับพรุ่งนี้ค่ะ ลุ้นไปพร้อมๆกันการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 8 ค่ะ และก็ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทนะคะ กระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัด ผ่านสถานีข่าวกระทรวงการคลังค่ะ จ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทแน่นอน ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในบอกเล่าข่าวดีค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ทั่วประเทศเลยนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว อัปเดตวันโอนเงินในโครงการประกันรายได้ล่าสุดค่ะธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวในช่วงวันที่ 9 ธันวาคมนะคะ ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2564 ซึ่งวันนี้ค่ะธกส.ก็ออกมาเผยขั้นตอนการดำเนินการจ่ายเงิน คือวันที่ 30 ที่ผ่านมาค่ะ คณะรัฐมนตรีมีอนุมัตินะคะในส่วนของวงเงินเพิ่มเติม ส่วนวันที่ 1 ค่ะธกส.ก็รับแจ้งมติทางครม.เรียบร้อย ส่วนวันที่ 3 ที่จะถึงนี้นะคะ คณะอนุกรรมการกลั่นกรองธกส.ก็จะพิจารณาแล้วก็ในส่วนของการพิจารณาในเรื่องของสิทธิ์ของพี่น้องเกษตรกรค่ะ และวันที่ 7 ก็จะมีการตรวจสอบสิทธิ์ของทะเบียนเกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์คือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้นั่นแหละค่ะ ส่วนวันที่ 8 เตรียมความพร้อมโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งวันที่ 8 นะคะ จะมีตารางการจ่ายเงินแต่ละสาขาออกมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวได้ทราบ ส่วนวันที่ 9 ถึงวันที่ 14 การโอนเงินเริ่มแล้วนะคะ แล้วก็จะโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรเตรียมรับเงินค่ะ ซึ่งในการโอนเงินครั้งนี้นะคะ จะดำเนินการโอนเงินไปจนถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2564 แต่ถ้าหากมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาในแต่ละงวดก็จะดำเนินการจ่ายเงินภายใน 3 วันทำการหากมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาจากทางธนาคารธกส.ค่ะ และอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆนะคะ ก็คือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 ด้วยวงเงินกว่า 50,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งครม.ได้อนุมัติแล้วค่ะ ซึ่งสถานีข่าวกระทรวงการคลังโดยกระทรวงการคลังก็ออกมาแจ้งชัดถึงเรื่องนี้ ในส่วนของการช่วยเหลือเงินค่าปรับปรุงคุณภาพไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนไม่เกิน 20 ไร่ ซึ่งวงเงินในครั้งนี้ 50,000 กว่าล้านบาทนะคะคุณผู้ชม เพื่อจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะสำหรับคนที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยระยะเวลาในการจ่ายเงินตั้งแต่เดือนกันยายน 2564 ถึงเดือนเมษายน 2565 ค่ะ ซึ่งเป็นการการันตีได้นะคะว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวแน่นอนค่ะ ในส่วนของความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงินแล้วก็แผนการจ่ายเงินจะได้รับรวดเดียว 1,000 บาทเลยหรือไม่หรือว่าแบ่งจ่ายเป็นรอบละ 500 บาทซึ่งวันนี้เราจะไปติดตามแผนการจ่ายกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม และอีกเรื่องหนึ่งค่ะพรุ่งนี้นะคะวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ค่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับการประกาศราคากินกลางอ้างอิงนะคะ จากคณะอนุกรรมการกำกับดูแลแล้วก็กำหนดราคากินกลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้ ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่ 8 ผู้ที่แจ้งเก็บเกี่ยว 26 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2564 ความชื้น 15% การรับเงินจะได้รับตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2564 ค่ะ ชัดเจนอย่างไรเดี๋ยวนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นี่คือความชัดเจนล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี